สื่อมวลชนกับการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลตามกฎหมายอาญา สื่อมวลชนนับเป็นอีกวิชาชีพหนึ่งที่มีบทบาทและความสำคัญเป็นอย่างมาก ในการรายงานความเคลื่อนไหวของสังคมให้กับประชาชนได้รับรู้ โดยหัวใจในการทำงานของสื่อมวลชน นอกจากรายงานข้อมูลข่าวสารที่กระชับไว รวดเร็ว และถูกต้องแล้ว ยังต้องคำนึงถึงความเป็นอยู่ส่วนบุคคลของคนที่ตกเป็นข่าวด้วย เพราะสื่อมวลชนก็ถือได้ว่าเป็นสถาบันที่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วย หากการทำงานของสื่อมวลชนไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แล้วสื่อมวลชนเองอาจต้องถูกฟ้องร้อง เหมือนตัวอย่างที่เราเคยพบเห็นกันเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นการกล่าวหรือขายข่าวแพร่หลาย ซึ่งข้อความหรือภาพ ไม่ว่าด้วยวิธีใดไปยังสาธารณชน อันเป็นการละเมิดหรือกระทบต่อสิทธิของบุคคลในครอบครัว เกียรติยศ ชื่อเสียง หรือความเป็นอยู่ส่วนตัว จะกระทำมิได้ เว้นแต่กรณีที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายก้าว ซึ่งถือถุงกระดาษอยู่ในลิฟต์ และถุงนั้นอยู่ใต้กระโปรงของผู้หญิงพอดี ด้วยความเข้าใจผิดจึงมีคนแอบถ่ายนายก้าวไปลงโซเชียลมีเดีย มีทั้งการโพสต์ การแชร์ต่อๆกัน เหตุการณ์นี้ทำให้นายก้าวเดือดร้อน จึงต้องเข้าแจ้งความ จากพฤติกรรมดังกล่าว ผู้แอบถ่ายภาพนั้น กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 326 ในความผิดฐานหมิ่นประมาท ใส่ความผู้อื่นทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง มีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และเมื่อมีการกระจายข่าวผ่านคอมพิวเตอร์ จึงสามารถฟ้องร้องพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ มาตรา 16 โดยการนำภาพที่สร้างขึ้นทำให้ผู้อื่นเสื่อมเสียชื่อเสียง มีโทษจำคุก 3 ปี ปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตัวอย่างที่ 2 นายออมถูกแอบถ่ายในห้องน้ำสาธารณะ ในขณะที่เจ้าตัวนั้นกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่ และในขณะเดียวกันภาพของเธอก็ได้ปลิวว่อนตามสื่อโซเชียลต่างๆ ทำให้นายออมต้องออกมาแจ้งความในข้อหาโดนละเมิดสิทธิส่วนบุคคล จากพฤติกรรมดังกล่าว ผู้กระทำความผิดมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 328 ความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาด้วยภาพหรือตัวอักษรทำให้ผู้อื่นเสียหาย มีความผิดจำคุกไม่เกิน 2 ปี และปรับไม่เกิน 200,000 บาท และยังสามารถฟ้องพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ตามมาตรา 14 โดยการอัปโหลดรูปภาพอนาจารโทษปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือจำคุก 5 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ ตัวอย่างที่ 3 นายเอ นักศึกษาหนุ่มม.ดังภาคอีสาน คิดสั้นฆ่าตัวตาย โดยใช้ปืนขนาด 9 มม.ดับชีวิตลง หลังสื่อมวลชนทราบข่าวจึงลงพื้นที่รายงานสถานการณ์ นายบอยจึงรีบส่งข้อมูลให้สื่อมวลชนรายงานข้อมูลข่าว และโพสต์รูปการฆ่าตัวตายของนายเอลง โดยไม่เซ็นเซอร์ เป็นการนำเสนอเนื้อหาภาพข่าวที่รุนแรง ผิดกฎหมายอาญา ญาติผู้ตายสามารถฟ้องร้องได้ตามมาตรา 366/4 แชร์ภาพศพผิดกฎหมายอาญา ผู้ใดกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามศพ ต้องระวางโทษ ปรับไม่เกิน 5,000 บาท หรือจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือทั้งจำทั้งปรับ จะเห็นได้ว่าสื่อมวลชนถือว่าเป็นสถาบันที่มีบทบาทสำคัญของสังคม ในการที่จะรายงานข้อมูลข่าวสารออกสู่สังคม นอกจากความรวดเร็วฉับไว ซึ่งเป็นหัวใจของการทำงานของสื่อมวลชนแล้ว สิ่งหนึ่งที่สื่อมวลชนควรให้ความสำคัญ และระมัดระวังในการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนก็คือ เรื่องของการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล เพราะบางครั้งการที่สื่อมวลชนนำเสนอข่าวไป โดยไม่ได้คำนึงถึงว่าการรายงานข่าวสารนั้นจะไปพาดพิงถึงสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่น อาจจะทำให้สื่อมวลชนโดนฟ้องร้องได้ เพราะสิทธิส่วนบุคคลนั้นได้รับการคุ้มครองไว้ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ดังนั้นการรายงานข่าวสารของสื่อมวลชนต้องคำนึงถึงสิทธิส่วนบุคคล และจรรยาบรรณของการประกอบวิชาชีพด้วย